มันดีหรือไม่ดีวะแบบอยากคุยตัวต่อตัวอะไรเงี้ยมันรู้สึกอันตรายนะหญิงมันโอ้ยแบบหลังชนฝาเลยทุกคนว่ายังไงก็ไม่ไปไม่ไปเด็ดขาดว่าเนยยังไม่พร้อมเนยรู้สึกว่ายังไม่พร้อมมันไม่ดีขึ้นพวกเราก็แค่ย้ายออก
พวกเราก็แค่ย้ายออก
ไม่กึ่มละตอนนั้นก็คือไม่กึ่มละออกไปทางเมาค่ะออกไปทางเมาแล้วพี่สาวมาหลายใส่ฉันอะฉันก็พร้อมบวกเอออุ้ยไม่ผัวฉันค่ะ เขาก็พูดแทรกขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปอะไรตอนนั้นคือดิฉันก็ร้องไห้อีกแล้วเว้ยคือแบบตรงเลยว่าเขากวนเนยไปหลอกไปต้มไปตุ๋นลูกเขาฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับเนยอีกแล้วนะคะ ถ้าเห็นหน้าสดๆแบบดิฉันวันนี้ก็คือเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก
ขึ้นหน้าหาเรื่อง
วันนี้เราก็จะมาขึ้นหน้าหาเรื่องแต่งหน้าไปเมาส์มอยไปตามสไตล์สาวสวย นิดนึงวันนี้นะคะเนยก็จะมาเล่าเรื่องที่หลายคนน่าจะรอคอยมากๆนะคะบทสรุปแม่ผัวลูกสะใภ้จะเป็นอะไรยังไงวันนี้คือแอบร้อนมากทุกคน ยี่สิบเจ็ดองศาพี่สาวร้อนในตื่นมาแล้วเนยร้อนมากเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะก็ลงสกินแคร์อะไรเรียบร้อยแล้วขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะคะลง contour ก่อนนะคะก่อนสิ่งอื่นใดบนโลกใบนี้ contour ดิฉันก็คือกินหมดแล้วหล่อนเข้าใจคำว่ากินหรือยัง ขออนุญาตมองไปทางนี้นะคะเพราะว่ากระจกอยู่ตรงนี้โอ้ยอัตคัดน่าสงสารมากแม่รายละเอียดเครื่องสำอางเลยจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคนถ้าสมมติว่าใครสนใจอยากไปซื้อตามจะได้ตามไปซื้อแล้วก็ลงคอนซีลเลอร์เหมือนเดิมตัวนี้ตัวโปรดใช้ไปแล้วประมาณแปดแสนแท่งก็คือมันปกปิดดีมากทุกคนคือแบบสมชื่อจริงๆคือ Eraser ชื่ออะไรสักอย่างชื่อ Eraser นี่แหละเออของ Maybelline เดี๋ยวเนยลงลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดเลยเครื่องสำอางของในวันนี้ก็ทิ้งไว้สักแป๊บเราก็จะมาเล่าเรื่องเรื่องราวมีอยู่ว่าคนหลังจากที่เนยทะเลาะกับเขาใช่ไหมรอบที่แล้วเอ่อคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะจะได้รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นอะไรยังไงนะจ๊ะหลังจากที่เนยร้องไห้แล้ววิ่งออกมากลับบ้านผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งคือความสามีก็อยากแบบให้ดีกันอยากให้แบบอะไรกันกับแม่ผัวอะไรเงี้ยนางก็เลยแบบว่าทำปิ้งย่างไหมเออแฟนก็แบบว่าเออ feel แบบว่าอยากให้กลับมาดีกันนั่นแหละก็เลยแบบชวนว่าปิ้งย่างไหมเดี๋ยวจะทำบาร์บีคิวกินกันอะไรเงี้ยแล้วเนยก็ไม่อยากไปไงเพราะว่าเข้าใจ feel คนไทยไหมทุกคนก็คือว่าถ้าเราแบบรู้สึกว่าเราโกรธจริงๆหรือเราน้อยใจอะไรจริงๆอ่ะ มันสวิตช์อารมณ์ยากไม่เหมือนฝรั่งเว้ยที่แบบว่าเถียงเถียงเถียงกันแล้วก็แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีเออกลับมาดีกันมากอดกันแล้วแบบอารมณ์มันแบบอารมณ์เราไม่ได้สวิงอะไรขนาดนั้นเนยก็เลยบอกแฟนไปว่าเนยยังไม่พร้อมเนยยังไม่พร้อมไปเจอเขาอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าแฟนไปพูดอะไรหรือเปล่า แม่สามีดิฉันก็เลยบอกว่าฉันขอเจอกับเขาฉันขอเคลียร์ใจกับเมียของเธออะ ตัวต่อตัวแบบไม่ให้เธอมายุ่งอะไรเงี้ยทุกคนซึ่งพอเนยได้ยินที่อเล็กบอกงั้นเนยรู้สึกว่าเฮ้ย มันดีหรือไม่ดีวะแบบอยากคุยตัวต่อตัวอะไรเงี้ยมันรู้สึกอันตรายนะหญิงมันรู้สึกอันตรายอยู่นะเนยก็บอกเลยไปไม่อยากไปไม่ไปไม่อยากไปเนยก็บอกเนยไม่พร้อมมันเร็วเกินไปแล้วเนยแบบภาษาเนยก็ไม่เก่งแล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องได้ไงแล้วแม่ก็คือบอกว่าไม่ให้อเล็กไปมันจะคุยกันรู้เรื่องหรอวะภาษาเยอรมันเนยก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเขาก็ไม่เก่งอะไรเงี้ยโอ้ยแบบหลังชนฝาเลยทุกคนว่ายังไงก็ไม่ไปไม่ไปเด็ดขาดเพราะว่าเนยยังไม่พร้อมเนยรู้สึกว่ายังไม่พร้อมคือเข้าใจไหมทุกคนเหมือนอเล็กเขาเป็นคนกลางแล้วเขาแบบทำตัวยากก็คือแบบอันนี้ก็เมียนี่ก็แม่คือถ้าเมียไม่อยากไปเจอหน้าแม่ก็ไม่รู้จะปฏิเสธแม่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแล้วทีนี้เนยก็เลยแบบคิดไปคิดมานั่งนอนนึกคิดไปคิดมาก็เลยแบบสงสารผัวไงสุดท้ายก็เลยเออยอมไปอะไรก็คือดีใจมากไปคุยมันจบเพราะอะไรก็บอกว่าถ้าสมมติว่าไปคุยแล้วมันไม่ดีขึ้นพวกเราก็แค่ย้ายออก
พวกเราก็แค่ย้ายออก
ฉันไม่อยากรู้สึกอึดอัดอยู่บ้านข้างกันทุกคนไปให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยก็คือวันตัดสินเลยว่าเธอจะอยู่ต่อกับแม่ผัวหรือเธอจะแบบแตกหักกันไปเลยหรืออะไรยังไงก็คือไปให้มันรู้แล้วรู้รอดโอเคตัดสินใจนะน้องนะไปเลยจ้ะฉันก็เลยโอเคไปนัดวันมาเลยนู่นนั่นนี่เดี๋ยวขอแบบพักลงรองพื้นก่อนอันนี้รองพื้นของ Maybelline Fit Me นะคะตัวนี้มีขายที่เซเว่นเป็นแบบซองด้วยนะทุกคนเลยชอบมากใช้ตั้งแต่เป็นซองแล้วก็มาซื้อแบบเป็นไอเป็นหลอดอย่างเงี้ยคือมันปกปิดดีมาก ก็ลงไปแบบนิดเดียวนะคะทุกคนจากนั้นก็ถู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 อย่างนี้ให้มันเต็มฝ่ามือของเรานะคะก็หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมนะหญิงนี่ก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ ถูน้องแบบนี้เลยอันนี้คือ ในบอกทุกคลิปว่ามันดีมากทำเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้รองพื้นเวลาเรากดลงไปหน้าเรามันจะกระจายตัวทั่วๆกันนะคะทุกคนแล้วมันจะทำให้ผิวสวย มันเหมือนแบบ เป็นผิวของเราเลยอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บได้นัดวันกับเขาแล้วใช่ไหมเนยก็เลยแบบเออโอเคไปแต่รู้ไหมทุกคนสิ่งที่ดิฉันเตรียมตัวถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะเป็นแบบว่าเตรียมตัวว่าเอ๊ะฉันจะเล่าเรื่องยังไงฉันจะพูดยังไงฉันจะเริ่มประเด็นยังไงกับแม่ผัวดีจะอะไรยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหมคนอื่นอาจจะเตรียมเรื่องเตรียมราวไปแต่ดิฉันคือเตรียมคอค่ะสิ่งที่ฉันเตรียมตัวก่อนไปเจอแม่ผัวก็คือดื่มดื่มแอลกอฮอล์ค่ะพี่สาวถ้าใครที่เป็นเหมือนเนยนะเนยจะเป็นคนที่กล้าพูดกล้าเล่นกล้าแสดงความคิดเห็นจะไม่ขี้อายเนี่ยตอนที่เนยแบบเมาเมากึ่มกึ่มเราจะคือเอาง่ายๆคือสติเราจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันทำให้เรากล้าแอลกอฮอล์มันทำให้เรากล้าจริงเว้ยแบบ จัดการเลยจ้าวันนั้นฉันก็เลยดื่มไวน์แดงประมาณนี้ทุกคนความแบบมันอยู่ก้นขวดใช่ไหมเนี่ยก็ดื่มคนเดียวหมดเสร็จก็ดื่มอ่าเป็นเหล้าช็อต feel เหมือน feel เหมือนเหล้าขาวบ้านเราซึ่งแรงมากรสชาติเหมือนเหล้าขาวมากฉันก็ดื่มแบบยกขวดเลยค่ะดื่มไปสองอึกเสร็จปุ๊บอเล็กมาเลยดื่มอ่าแชมเปญไปอีกหนึ่งขวดทุกคนคือคิดดูเอาว่า ไม่กึ่มละตอนนั้นก็คือไม่กึ่มละ ออกไปทางเมาค่ะออกไปทางเมาแล้วพี่สาวแล้วเนยก็จะลงแก้มด้วยลิปของ Maybelline นะคะเบอร์หนึ่งห้า Peachy นะคะสีสวยมากสีน่ารักกุมุกิมิมากทุกคน นั่นแหละนายก็กึ่มกึ่มและค่ะไปเลยค่ะทีนี้เดินตะร่อยตะร่อยไปคนเดียวค่ะก็คือผัวบอกว่าผัวเป็นกำลังใจผัวก็กอดแล้วกอดอีกหอมแล้วหอมอีกแบบเป็นกำลังใจให้เมียนางก็แอบลุ้นนะว่ามันจะเป็นเรื่องราวมันจะดีหรือไม่ดีไงทุกคนก็คือนางก็คาดเดาแม่ของตัวเองยากพอไปถึงหน้าบ้านปุ๊บใช่ไหมเนยก็กดกิ่งเลยค่ะติ้งดิงหน้าบ้านนางค่ะแล้วเหมือนนางอะมารอเนยอยู่แล้วเว้ยตอนที่แม่ผัวดิฉันออกมาเปิดประตูให้ดิฉันคือหน้าตานางยิ้มแย้มเว้ยแกซึ่งทำให้ดิฉันแบบใจฟูอะใจฟูแล้วคือแบบวันนี้นางอารมณ์ดีเออวันนี้นางอารมณ์ดีมาเว้ยไม่ได้แบบฉุนเฉียวไม่ได้โมโหใครมาอะไรเงี้ยฉันก็ยิ้มกึ่มไปเลยค่ะ feel คนเมาค่ะก็แบบฮัลโหลแบบฮัลโหลอะไรเงี้ยนางก็ฮัลโหลเออไปหลังบ้านกันก็ชวนในเป็นหลังบ้านเสร็จแล้วก็จะลงแป้งนะคะอันนี้ในใช้แป้งของแม็กนะคะทุกคนคือเป็นแป้งที่ดีมากใครที่ตามหาแป้งที่ปกปิดแต่บางเบาและเป็นงานผิวแนะนำตัวนี้เลยคือแบบกดลงไปแล้วมันเหมือนไม่ได้ลงแป้งไว้ทุกคนมันเป็นเหมือนเป็นหน้าของเราเลยอ่ะมันเหมือนเป็นผิวของเราอ่ะแป้งเจ้านางก็ดีแป้งเจ้านางก็เลิศถ้าใครที่แบบงบน้อยหน่อยก็ซื้อเจ้านางคือแบบ รสมากรสจริงๆ contour นะคะใช้ของ Huda Beauty พอไปถึงใช่ไหมเนยก็นั่งนั่งลงก็ทักทายกันนู่นนี่ปกติเนยก็เก่งๆเนาะเริ่มแบบสถานการณ์ความเก่งความกดดันอะมันมาทุกคนคือแบบอู้เขาจะมาเวไหนวะนี่นางก็เลยถามเออดื่มอะไรอะไรเงี้ยเออดื่มอะไรดื่มน้ำเปล่าหรือเปล่าหรือจะดื่มไวน์แดงหรือจะดื่มอะไรอะไรเงี้ยเนยก็แบบแล้วเธอชอบอะไรเออแล้วก็ feel อยากเอาใจเขาเข้าใจไหมล่ะ ฉันก็ feel แบบฉันอยากเอาใจแม่ผัวฉันจะไปพูดว่าอ๋อเอาไวน์แดงมาเลยน้องนะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไงแล้วก็ต้องเอาใจแม่ผัวนิดนึงถึงแม้ว่าเนยจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่ไม่ยอมคนนะเนยบอกอเล็กก่อนที่เนยจะไปว่าถ้าสมมุติว่าแม่เธอพูดจาไม่ดีกับฉันฉันก็จะพูดจาไม่ดีกลับกลับไปฉันก็จะไม่ยอมเขาอีกต่อไปก็แบบนางก็กลัวนะอเล็กก็รู้ไงว่าเนยเป็นคนนิสัยยังไงเนยเป็นคนที่แบบว่าถ้าร้ายมาถ้าฉันทำดีแล้วเธอเธอยังแบบมามาร้ายใส่ฉันอะฉันก็พร้อมบวกเออแต่ว่าเราก็แบบพูดเอาใจเขาไงก็แบบก็ไม่ได้อยากให้เหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเก็ตไหมทุกคนแต่ถ้ามันเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกอะไรถ้าเหตุการณ์ไม่ดีมันเกิดขึ้นเราก็พร้อมบวกเหมือนกันเราก็พร้อมจะปกป้องตัวเองอ่าก็เลยเดินเข้าไปในบ้านก็เลยเอาไวน์แดงมาดื่มค่ะพี่สาวซึ่งตอนนั้นกูเมาแล้วค่ะ ซึ่งตอนนั้นคือดิฉันพร้อมเปย์ละฉันย่างไปใกล้ๆต้นป่วยเซียนฉันก็คือชิลมใส่ค่ะฉันชิลมใส่ต้นน้ำค่ะฉันพร้อมเมาละแต่ว่าเก็บอาการไงแม่ผัวก็เลยรินไวน์แดงให้ฉ่ำเลยค่ะแม่ผัวฉันก็รินไวน์แดงฉ่ำเลยในตอนนั้นเลยรู้สึกว่าเขาจะเปิดประเด็นคุยกับเรายังไงวะแต่สิ่งที่นางนางถามอะ feel แบบเออเป็นยังไงสบายดีไหมทำอะไรอยู่ช่วงนี้ feel แบบ feel สัมภาษณ์พูดง่ายๆว่าก็ feel สัมภาษณ์นางก็ถามประมาณว่าเออช่วงเนี้ยทำอะไรอยู่มี plan จะทำอะไรอะไรเงี้ยก่อนหน้าเนี้ยที่แบบตั้งแต่เนยมาเป็นลูกสะใภ้บ้านเขาเขาก็คือไม่รู้เลยว่าเนยทำอะไรอะไรยังไงนิสัยยังไงแบบไหนก็คือเขาไม่รู้ถ้าสมมติเจอกันก็แค่วันแบบวันสำคัญปีใหม่กินข้าววันเกิดอะไรเงี้ยแล้วเนยก็จะชอบแบบนั่งนิ่งๆแล้วก็แบบยิ้มๆเวลาเขาคุยอะไรกันเนยก็คุยได้ไม่เยอะเพราะว่าภาษาเนยไม่เก่งไงเออก็ feel แบบว่านางก็ถามว่าเออทำอะไรอะไรยังไงอยู่อะไรเงี้ยดิฉันก็เปิดประเด็นเลยค่ะว่าเออเธออะถ้าเธอไม่ชอบฉันอะไรตรงไหนยังไงอะเธอก็บอกฉันได้นะอะไรเงี้ยแล้วนางก็เลยพูดว่าฉันพูดไม่ได้หรอกว่าฉันชอบเธอหรือไม่ชอบเธออะไรตรงไหนยังไงเพราะว่าฉันน่ะยังไม่รู้จักเธอฉันยังไม่รู้ว่าเธอเป็นคนยังไงฉันยังไม่รู้ว่าเธอเป็นคนแบบไหนฉันไม่สามารถตัดสินเธอได้ว่าเธอเป็นคนยังไงนางก็แบบปุ๊บปั๊บแล้วมาแล้วเหรอ อุ้ยแม่ผัวฉันค่ะ พูดยังไม่ขาดคำค่ะแม่ผัวขับรถมาแล้วฉันก็วิ่งหนีเหมือนเดิมค่ะเจ้านอยกับลูกชายนางว่าทำไมเวลาเนยเห็นนางแล้วเนยชอบวิ่งหนีเนยแอบกลัวเนยก็ยังกลัวเหมือนเดิมนะทุกคนแอบเกรงเกรงเขาเหมือนเดิม <laughs> ถึงจะไปเคลียร์ใจกันแล้วก็เกรงเหมือนเดิมนะคะหลังจากที่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบหรือเขาอะไรยังไงเนยอ่ะเขาไม่รู้เพราะว่าเขายังไม่รู้จักเนยซึ่งเขาก็ไม่สามารถตัดสินเนยได้ใช่ไหมเนยก็เลยพูดขึ้นว่าปกติอ่ะฉันเลือกที่จะไม่มาที่นี่ก็ได้ฉันเลือกที่จะแบบอยู่แค่กับอเล็กฉันเลือกที่จะอยู่แค่กับลูกชายเธออะไรเงี้ย ฉันน่ะเลือกที่จะไม่มาตรงนี้ก็ได้เนยยังไม่พูดจบประโยคเลยเว้ยทุกคนแล้วเขาก็พูดแทรกขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปอะไรเงี้ยเนยก็แบบเฮ้ยกูยังพูดไม่จบประโยคเลยนางก็อาจจะรู้สึกเคืองๆในตอนนั้นแต่เนยยังพูดไม่จบประโยคไงเนยก็เลยว่าไม่ใช่อย่างนั้นก็เพราะว่าฉันแคร์เธอฉันแคร์ทุกคนในบ้านไม่ใช่เฉพาะสามีฉันแต่ฉันแคร์ทุกคนนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเลือกที่จะมาที่นี่มาคุยกับเธอมาเคลียร์ใจกับเธอหรือว่ามันเป็นอะไรยังไงโอเคเดี๋ยวเนยขอแต่งตานิดนึงตอนนั้นคือดิฉันก็ร้องไห้อีกแล้วเว้ยคือแบบเหมือนเหมือนร้องไห้แบบว่าถึงแม้ว่าฉันไม่ได้โชว์ความรู้สึกว่าฉันเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้นะแต่ฉันน่ะจริงใจจริงๆจริงจังจริงใจรักทุกคนจริงๆเหมือนครอบครัวเนี่ยจริงๆเนี่ยก็คือร้องไห้ออกมาเลยทุกคนแบบว่าเราอยากให้เขารู้ว่าเออสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดคือความจริงใจจากเรานะคือความจริงจากหัวใจเราอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเนยร้องไห้ด้วยก็ฤทธิ์แอลกอฮอล์ด้วยแบบกึ่มๆด้วยมันเลยทำให้ ความรู้สึกมัน sensitive เข้าใจไหมหล่อนอืมนั่นแหละเนยก็บอกว่าฉันน่ะไม่สามารถพูดได้หรอกว่าฉันน่ะเป็นคนดีหรือว่าอะไรยังไงแต่ฉันอยากให้เวลาพิสูจน์อย่าเพิ่งตัดสินฉันว่าฉันเป็นคนอะไรยังไงตอนนี้ขอให้เธอดูพฤติกรรมดูนิสัยของฉันไปก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยเนยกับเล็กคบกันแค่เจ็ดเดือนแล้วเราก็แต่งงานกันเลยนะคะว่าตอนนั้นน่ะเนยเป็น au pair ใช่ไหมเนยมาทำงานเป็น au pair ทุกคนเนยคือทำงานเลี้ยงเด็กแล้วคือวีซ่าของเนยอ่ะมันใกล้จะหมดแล้วอเล็กก็เลยแบบว่าเลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นฉันก็จะแต่งงานกับเธอเพราะว่าฉันน่ะไม่อยากให้เธอแบบไปไกลจากฉันฉันไม่อยากห่างกับเธออะไรเงี้ยเออรักเอยเตยหอมอืมฉันพูดเลยนะว่าฉันไม่ได้เป็นคนถามลูกชายของเธอแม้แต่นิดเดียวว่าเราแต่งงานกันเถอะหรืออะไรไงหรือแบบแต่งงานกับฉันเถอะอะไรเงี้ยฉันไม่ได้พูดเลยเนยบอกเนยบอกว่าลูกชายของเธออะไรกับเป็นคนพูดเองจัดการเองทั้งหมดแล้วนางก็แบบเออฟังแบบแอบจึ้งๆนิดนึงเพราะว่าเนยไม่รู้ว่าอะไรยังไงเขาอาจจะคิดว่าเนยอ่ะเป็นคนแบบเสนอลูกชายเขาหรือเปล่าว่าแบบเออแต่งงานกันไหมอะไรเงี้ยแม่ผัวเนยพูดตรงๆเลยว่าเขากลัวเนยไปหลอกไปต้มไปตุ๋นลูกเขา เขากลัวแบบว่าเราอ่ะแต่งงานกับลูกเขาเพราะว่าอยากอยากสบายอยากมีเงินอยากได้เงินอยากหลอกเอาเงินหรือว่าแบบอยากได้พาสปอร์ตอยากได้สัญชาติอยากอยู่เยอรมันอะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าเขาก็กลัวเราไปหลอกลูกเขาเพราะว่าก็รู้จักกันไม่นานแต่เอ๊ะทำไมมันทำไมเขาแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยคือแบบรู้จักกับเนยไม่นานแต่ทำไมแต่งงานกันแล้วเนยเข้าใจความรู้สึกเขานะเนยก็ไม่ได้รู้จักแม่ผัวดียังไม่ได้รู้จักกับลูกแฟนของลูกชายเลยแต่ทำไมเอ๊ะมันแต่งงานกันแล้วมันย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาก็เคารพสิทธิ์ของลูกเขาว่าถ้าลูกฉันทำแล้วเขามีความสุขฉันก็โอเคและสิ่งหนึ่งที่เขาแบบแอบช็อกนางแบบแอบช็อกนิดนึงเกี่ยวกับน้าของเนยน้องสาวของแม่เนยค่ะเขาบอกว่าน้าของเธอเกินเบอร์มากเกินเบอร์อะไรคือแบบวันที่แต่งงานกันใช่ไหมน้าเนยแบบตอนเขาที่เขายื่นแหวนให้เนยอ่ะเขาแบบแอบน้ำตาซึมแอบร้องไห้อะไรเงี้ยเขาก็ดีใจเข้าใจ feel แบบเขาดีใจไหมแบบคือเนยเข้าใจความรู้สึกน้าเลยนะว่าทำไมเขาถึงร้องไห้เพราะว่าตอนที่เนยเป็น au pair อ่ะเขาคือแบบต้องสอนต้องอะไรเนยใหม่หมดทั้งวัฒนธรรมที่อยู่อาศัยถึงแบบ support เรื่องอาหารเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยคือแต่พอเราได้แต่งงานแล้วเขารู้สึกว่าหมดห่วงเขารู้สึกว่าเออเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเนยแบบจะเริ่มยืนได้ด้วยตัวเองแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าดีใจตื้นตันแต่ดีใจมันก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคนสำหรับคนที่แต่งงานมันก็ต้องดีใจเป็นปกติไหมแต่เนยก็งงตรรกะเขามากเขาบอกว่าน้าเนยแบบเกินไป over acting เกินไปแบบ ดีใจเกินเบอร์อะไรมันจะขนาดนั้นแค่แต่งงานวันเดียวเขาพูดอย่างนี้จริงๆนะแค่แต่งงานวันเดียวทำไมเขาแบบเกินไปอะอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามัน fake อะพูดง่ายๆอะไรเงี้ยแต่เนยก็พูดกลับไปว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่คนเราจะสามารถดีใจได้ในวันแต่งงาน จากนั้นก็คุยเรื่องปกติคุยนานมากวันนั้นน่าจะคุยประมาณสองชั่วโมงซึ่งอเล็กก็แบบรู้สึกไว้วางใจแล้วรู้สึกวางใจแล้วแหละว่ามันน่าจะไปใน way ที่ดีเพราะว่าถ้าสมมติว่าไปใน way ที่ไม่ดีเนยอาจจะกลับมาแบบสิบนาทีหรือว่าสามสิบนาทีที่เนยไปแต่ในแบบอยู่กับแม่ผัวในแบบเป็นสองชั่วโมงก็คุยปรับความเข้าใจกันว่าเออเธอจะไปอะไรยังไงคือแบบเหมือนพูดเรื่องส่วนตัวให้กันและกันฟังอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเนยกับเขารู้สึกรู้จักกันมากขึ้นแล้วเนยลืมบอกตอนที่เนยร้องไห้ใช่ไหมแล้วเนยรู้สึกว่าฉันอะรู้สึกว่าเธอแบบเหมือนเธอไม่ชอบฉันเพราะว่าตั้งแต่ที่ฉันเป็นเอาเนยโบกมือใส่เขาก่อน เขาไม่เห็นน่ะ ไปแล้วแม่ผัวฉันก็ไม่ธรรมดานะคะขับออดี้เปิดประทุนนะคะพี่สาว ตั้งแต่เนยแต่งงานมาทุกคนคือเชื่อไหมว่าเขาอ่ะจับมือเนยครั้งเดียวระยะเวลาที่เนยอยู่มาเป็นปีๆอ่ะมีจับมือกันแบบ shake hand กันอะไรเงี้ยครั้งเดียวครั้งเดียวจริงๆแบบในวันปีใหม่ถ้าเป็นปกติของคนฝรั่งนะคะการทักทายกันหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะกอดเขาก็จะแบบจับมืออะไรเงี้ยแต่แม่ผัวเนยก็แบบอืมก็ยิ้มยิ้มพันพยักหน้าอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเอ๊ะ หรือเขาไม่ชอบเราหรืออะไรยังไงวะหรืออะไรเงี้ยก็พูดเสร็จปุ๊บนู่นนั่นนี่สองชั่วโมงทุกคนก็ มีความสุข happy มากซึ่งดิฉันก็งงว่าทำไมฉันเข้าใจทั้งๆที่นางพูดภาษาเยอรมันฉันก็พูดภาษาเยอรมันคือวันนั้นในความรู้สึกเหมือนว่าสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดของดิฉันก็คือพูดภาษาเยอรมันได้แบบปุ๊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 บเลยค่ะถึงแม้จะแบบผิดผิดถูกถูกบ้างแต่พูดได้รู้เรื่องฟังเขารู้เรื่องทุกอย่างแล้วฉันงงมากวันนี้ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆดีใจมากๆที่เธอเชิญฉันมาฉันรู้สึกแบบไม่เสียใจเลยรู้สึกแบบมันดีใจมากๆที่แบบเธอเชิญฉันมาวันนี้แล้วก็ถ้าเธอมีอะไรชอบหรือไม่ชอบได้โปรดบอกฉันเขาก็บอกอย่างเดียวแหละไม่ชอบให้เนยเล่นมือถืออย่างเดียวเลยเขาบอกไม่ชอบเล่นมือถือเขาแบบอยากใช้เวลาในครอบครัวอะไรเงี้ยเขาก็บอกกับเนยกลับมาเหมือนกันว่าเออถ้าไม่ชอบอะไรก็บอกฉันเหมือนกันนะอย่าเก็บไว้ในใจอะไรเงี้ยพอเนยจะเดินกลับบ้านเนยก็เลยว่าขอกอดได้ไหมแล้วเราก็กอดกันตรงหน้าประตูรั้วทุกคนคือแบบ happy ending มากแล้วฉันก็กอดเขาแล้วฉันก็แบบมีความสุขมากมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ายกภูเขาออกจากอกทุกคนเข้าใจไหมคือก่อนหน้าที่เนยจะไปหาเขาเนยคิดหนักมากว่ามันจะเป็นอะไรยังไงวะมันจะแบบยังไงวะมึงมันแบบเข้าใจ feel ไหมคือแบบ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยทาลิปแล้วก็เดี๋ยวไปติดขนตานะคะสีข้างในก็ใช้ของ Maybelline เหมือนเดิมนะคะจะใช้เป็นสีเบอร์ห้าสิบนะคะ Wicked สีน่ารักมาก ก็นั่นแหละทุกคนก็กลับมาแล้วแต่งหน้าวันนี้ก็แบบที่คู่อนุนี้ติดขนตาปลอมนิดนึงนะคะก็ อันนี้ก็คือ finish look ของเรานะคะทุกคนทุกวันนี้ก็แต่งแบบง่ายๆสบายๆไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายแต่งแบบ feel สาวเอเชียคิคุอโนเนะอะไรแบบทำ dolly อง dolly eye อะไรเงี้ยเออเนยก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆแล้วนะคะ ถ้าใครรอฟังอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนยไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย